อีกหนึ่งชุมชนที่ทางกลุ่มเซ็นทรัลได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือสร้างโรงคัดบรรจุให้ ก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านพันเสาจังหวัดพิษณุโลก เพื่อพัฒนาสินค้าชุมชนให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน และช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชน
ตอนนี้เซ็นทรัลจะมาสร้างโรงคัดบรรจุให้เราค่ะ เพราะตอนนี้นะคะถามว่าโรงคัดบรรจุมีความสำคัญกับพันเสาไหมมีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าพันเสาเราถามว่าปัญหาส่วนหนึ่ง มาตรฐานการบรรจุภัณฑ์ค่ะ มาตรฐานการบรรจุภัณฑ์อย่างที่นำเรียนนะคะเซ็นทรัลก็บอกว่าถ้าเอาของไปส่งที่เซ็นทรัลหนึ่งมาตรฐานการผลิตมาตรฐานบรรจุภัณฑ์คราวนี้เรา มาตรฐานตรงนี้ค่ะเซ็นทรัลก็ให้ความสำคัญแล้วก็ของเรามีผักออกมาเยอะด้วยค่ะ ก็ลองเอาโรงคัดบรรจุท่านให้โรงคัดบรรจุเรามาค่ะ ถามว่าโรงคัดบรรจุมีผลกับเราไหมคะมีผลมากค่ะ ถ้าโรงคัดบรรจุเกิดขึ้นนะคะ มีสร้างละสร้างงานให้ตำบลพระเสาเราเยอะมากค่ะ ผลิตผักได้มากขึ้นแล้วก็ผักสูญเสียอัตราสูญเสียน้อยค่ะ อัตราสูญเสียน้อยแล้วก็ เซ็นทรัลจะนำผักของเราไปสู่ส่วนกลางค่ะ แล้วก็ขยายไปสู่ในสาขาของเซ็นทรัลนะคะ อยากจะขอบคุณเซ็นทรัลค่ะ เหมือนว่าโรงคัดบรรจุเนี่ยเป็นตัวเงินเล็กๆนะคะ ถ้าสำหรับโทนถ้ามองว่าล้านเศษๆอ่ะมันมันไม่เยอะนะคะ แต่เหมือนคุณให้เศรษฐกิจให้สังคม ให้วิถีชีวิตเรากลับมาหมดอะค่ะ มันมีค่าสำหรับตำบลพันเสาค่ะและตำบลใกล้เคียงค่ะ อยากจะขอบคุณทางเซ็นทรัลนะคะที่ที่อนุเคราะห์โรงคัดบรรจุให้เราและให้ตลาดเรา